ขาหมูเจ๊แอนนะฮะโต๊ะกล้วยน้ำไทยวันนี้มาเล่นเป็นขาแบบนี้เลยยกขาข้าวปักพริกเป็นแม่นและขาโอ้โหแล้วดู ความนุ่มดูความเปื่อยโอ้โหดูมันๆหนังๆอย่างนี้ หนึ่งเดือน นี่โอ้โหดูความเปื่อย ขาหมูยกขา แบบนี้ ไป พริกไม่พอเพิ่มในนี้ไปเลย กระเทียมหน่อยกระเทียมหน่อยเอา มา เพื่อความฟินขั้นสูงสุดนี่ห้อยต่องแต่งอย่างนี้โคตรได้อ่ะลุยครับ โอ้ เจแอนครับเล่นยกขาเลยนะฮะมาโอ้โหขาหมูมาวันนี้เรามากินเจ๊แอนอีกรอบนึงฮะแต่เราซัดแบบยกขาไปเลย นี่ไส้นะฮะไส้ใครชอบไส้ก็เอาจัดไปเอาลงจานลงจานโอ้โห เต็มเต็มล้นล้น โอ้โหแล้วน้ำอย่างนี้ ไป ข้าวขาหมูเจ๊แอนนะฮะโต๊ะกล้วยน้ำไทยวันนี้มาเล่นเป็นขาแบบนี้เลยยกขาดูหนังดีโคตรสวยเลยและข้าวนะฮะตามสไตล์เรา ปักพริกลงไปกี่เม็ดไม่ต้องนับเดี๋ยวก็รู้กันตอนกินนะฮะโอ้มา นี่ ข้าวปักพริกเป็นแม่นและขาหมูทั้งขาเรามาเริ่มกันเลย เวลากิน ช่ำๆโอ้โหแล้วดู ความนุ่มดูความเปื่อยโอ้โหดูมันๆหนังๆอย่างนี้ พลิกขึ้นมาแล้วแบบโคตรได้อ่ะโอ้โห เอาน้ำราดลงไป โอ้โหอย่างได้เลยมานี่เอามาลงบนข้าวกันเลยนะครับ โอ้โหเนื้อหนังเนื้อหนังเนื้อหนัง แบบนี้ แล้วพริกน้ำส้มเขานะฮะข้นๆเลย นี่เจ๊แอนความแน่นอน ข้นๆลงไป โอ้โหเอาติดพริกขึ้นมาด้วยมา โหยพอดีคำนี้นะฮะลุยครับ โคตรได้ โอ้ ดีมาก ดู หนัง อยากกินขาหมูนะ ในหนังนี่แบบ สวรรค์เลย น้ำราดนะฮะเอาพริกปักเข้าไป แทงเข้าไปเยอะๆ โอ้โหความฟิน น้ำส้มลง กระเทียมนะฮะห้ามขาด มันตัดเลี่ยนได้ดีมากบอกเลย คำนี้โอ้โห ลุยครับ โอ้ โคตรฉ่ำอ่ะ ฉ่ำมาก โอ้โห นี่ เอ็น ฟักเอ็นขึ้นมาเลย ดูเอ็นดิ เอ็นนะฮะ เอาน้ำลง แบบนี้ราดไป โอ้โห เวลากินเอ็นนะฮะเอา พริกวางไว้ กระเทียมกระเทียมกระเทียมลงหน่อย เอ็น น้ำส้มลง เฮ้ย ได้ feel มากลุยครับ โอ้ นุ่ม นุ่มมาก อย่างเดียว โอ้โห เฮ้ย เล่นทั้งขา กินหนังหนัง อย่างได้ โอ้โหนี่ฮะ วางบนข้าวแล้วพอเป็นหนังเนี่ยพริกปักมันปักลงไปแบบมันมากๆเลยอย่างเงี้ย น้ำซุปลง ราดลงไป น้ำส้มตามโอ้โหกระเทียม โอ้โหดูพอหนังโดนเงี้ยนะ โคตรได้เลยอ่ะ เด้ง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  ลุยครับ ฟินมาก ขาหมูเจ๊แอน ดีต่อใจจริงๆเลยอ่ะ ควักยิ้มเอ็นอีกบ้าง ช้อนงอเลย มา โอ้โหดู หนัง ต้องออกกำลังกายด่วนๆแล้วตอนนี้ โอ้โหน้ำส้มลงนะฮะ ไป พริกไม่พอเพิ่มในนี้ไปเลย กระเทียมหน่อยกระเทียมหน่อยเอา มา เพื่อความฟินขั้นสูงสุดนี่ห้อยต่องแต่งอย่างนี้โคตรได้อ่ะลุยครับ โอ้ เต็มปากเต็มคำ ไส้ เนี่ย เวลากิน ต้องกินไส้ด้วย แล้วดูนะฮะ พริกเพิกนี่พร้อมมากเลยตอนนี้ เฮ้ย เอาไปเอามานี่ซัดพริกเกือบหมดถ้วยเลยนะแล้วพอกินกับกระเทียมอ่ะมันตัดรสจริงๆมันทำให้แบบแก้เลี่ยน แก้เลี่ยนมากๆใส่น้ำส้มไปแล้วอย่างนี้ มาคำนี้พริกประมาณ7 เม็ด จัดไปฮะความอร่อยขั้นสูงสุด โอ้โหลุยครับ ฟินมาก คากิก็มีด้วย นี่ เอ็นแบบนี้เลยคากิ เอ็นติดหนัง พริกมันได้ประมาณ30 กว่าเม็ดได้วันนี้ เฮ้ย ซัดไปให้สุดครับโอ้โห มา ลุยฮะ หนึ่งเดียว นี่ ล็อกกระดูกไป โอ้โหดูความเปื่อย ขาหมูยกขา แบบนี้ โอ้โหเอากระดูกออก บ้าไปแล้วดูกระดูกอ่อนตรงส่วนนี้ โอ้โห นี่กระดูกอ่อนๆอย่างนี้นะฮะ เอาน้ำราด โอ้โหกระดูกอ่อนๆดูดิ น้ำส้มลง พริกตาม กระเทียม โอ้โห ลุยฮะ โคตรคอลลาเจนเลยอ่ะ อย่างได้แล้วดูเนื้อข้างใน ดูเวลาฉีกดิ ดูความเปื่อย โอ้โห โคตรได้เลยอ่ะ นี่โอ้โหดูดิแบบเปื่อยนุ่มมาก เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหขาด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  พริกลงน้ำส้มตาม โอ้โหลุยฮะ นุ่มมาก โอ้โห จำได้นะฮะขาหมูเจ๊แอนกล้วยน้ำไทยร้านนี้โคตรเด็ด อาดงในบาซ่าคิดอะไรไม่ออกมีร้านนี้ทุกครั้งเลยสุดยอดมากครับ เสียบเด็ดจริง เล่นทั้งขาโคตรได้